C G N T V.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life นะครับ กับผมอาจารย์วาระ มีชูธน วันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในพระวจนะคำ มัทธิวบทที่ ยี่สิบสี่ ครับ ข้อที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบห้า ครับผม
มัทธิว บทที่ ยี่สิบสี่ ข้อ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบห้า
แต่พอความทุกข์ลำบากในวันเหล่านั้นหมดแล้ว ดวงอาทิตย์จะมืดไป และดวงจันทร์จะไม่ส่องแสง ดวงดาวทั้งหลายจะตกจากฟ้าสวรรค์ และบรรดาสิ่งที่มีอำนาจในฟ้าสวรรค์จะถูกทำให้หวั่นไหว เมื่อนั้นหมายสำคัญแห่งบุตรมนุษย์จะปรากฏขึ้นในท้องฟ้า มนุษย์ทุกชาติทั่วโลกจะทุกโศก แล้วจะเห็นบุตรมนุษย์เสด็จมาบนเมฆในท้องฟ้า ทรงฤทธานุภาพและทรงพระรัศมีอย่างยิ่ง แล้วพระองค์จะทรงส่งทูตสวรรค์ทั้งหลายของพระองค์มาด้วยเสียงแตรที่ดังมาก และให้รวบรวมคนทั้งหมดที่พระองค์ทรงเลือกไว้แล้ว จากทั้งสี่ทิศตั้งแต่ที่สุดฟ้าข้างนี้จนถึงที่สุดฟ้าข้างโน้น จงเรียนอุปมาเรื่องต้นมะเดื่อ เมื่อใดที่กิ่งของมันเริ่มแตกหน่ออ่อนและออกใบ ท่านทั้งหลายก็รู้ว่าฤดูร้อนใกล้จะถึงแล้ว เช่นเดียวกัน เมื่อท่านทั้งหลายเห็นสิ่งทั้งหมดนี้แล้วก็ให้รู้ว่าพระองค์เสด็จมาใกล้จะถึงประตูแล้ว เราบอกความจริงกับท่านว่า คนในยุคนี้จะไม่ล่วงลับไป ก่อนทุกสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้น ฟ้าและดินจะล่วงไป แต่บรรดาถ้อยคำของเราจะไม่สูญหายไปเลย
พี่น้องครับตอนเด็กๆนะขณะที่ผมนอนแล้วก็งัวเงียไม่อยากจะลุกขึ้นไปโรงเรียน ผมก็จะได้ยินเสียง แต่แค่ได้ยินเสียงนะยังไม่ลุกไฟยังมืดอยู่ทุกคนยังนอนอยู่แต่ได้ยินเสียงคุณพ่อคุณแม่กำลัง เตรียมอาหารเช้า เสียงจานชาม เสียงน้ำเปิด เสียงคนเดิน สิ่งเหล่านี้ทำให้ผมรู้ว่าอีกสักครู่หนึ่ง ผมจะได้ คุณพ่อก็จะเดินขึ้นมาเปิดลูกบิดห้องผม เปิดไฟแล้วก็เรียกให้ผมลุก ผมรู้ว่าสัญญาณได้ยินสัญญาณแล้วว่าเขากำลังเตรียมยังมีอีกสิบห้านาทียังพอจะรู้ สัญญาณบางอย่างทำให้เรารู้ว่าสิ่งสำคัญนั้นใกล้กำลังจะมาถึง จริงๆในชีวิตของคุณและผมมีสัญญาณเยอะแยะมากมายแล้วคุณและผมบางทีเวลาไม่อยากจะลืมอะไรก็บอกให้ Siri ช่วยเตือนฉันหน่อย Google ช่วยเตือนฉันหน่อยแล้วมันก็จะเตือนและสัญญาณเหล่านี้เป็นสัญญาณที่สำคัญมากๆเพราะว่ามันเป็นสัญญาณที่บางทีนะช่วยให้เรารอดจากตายเลยซะด้วยซ้ำยกตัวอย่าง เวลาคุณจะข้ามทางรถไฟแล้วคุณขับกำลังจะข้ามทางรถไฟแต่คุณได้ยินเสียงเต็งเน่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 งไฟกระพริบ ใช่ไหมสัญญาณเหล่านั้นเตือนให้เรารู้ว่าเฮ้ยเราอย่าเพิ่งข้ามดีกว่าเดี๋ยวเราไปติดอยู่กลางทางรถไฟ พอเราทานกาแฟปุ๊บ แล้วเราก็ขึ้นรถแล้วรถติด แล้วท้องเราเริ่มปั่นป่วนมันเป็นสัญญาณอีกสัญญาณหนึ่งที่บอกเราว่าเออเรากำลังต้องหาทางลงจากทางด่วนหรือไปจอดสักที่ไหนสักที่หนึ่งสัญญาณเหล่านี้เป็นตัวบ่งบอกเราพระคัมภีร์เปรียบเทียบการกลับมาของพระเยซูเหมือนกับผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ และใกล้จะคลอดผมอยากจะบอกว่าผมเคยเข้าไปอยู่ในห้องคลอด แล้วก็ ผมเห็นความเจ็บปวดของภรรยา เวลาที่ ภรรยา กล้ามเนื้อมันบีบตัวกันในในช่องคลอดผมอยากจะบอกว่าเป็นความเจ็บปวดที่มันค่อยๆมาค่อยๆมาแล้วค่อยๆหนักขึ้นแรงขึ้น ในเช้านี้พระวจนะคำใน มัทธิวบทที่ยี่สิบสี่ พูดถึงสถานการณ์ที่ กำลังจะเกิดขึ้นและเป็นสถานการณ์ที่ยิ่งใหญ่และโหดร้ายดวงอาทิตย์จะดับไปมืดลงแล้วก็เอาจริงๆนะสถานการณ์ถ้าเกิดลองกลับไปอ่านดู มนุษย์ไม่มีคนไหนจะอยู่ได้ เป็นสถานการณ์ที่โหดร้ายและรุนแรงมาก แต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าขณะที่เราอ่านไปแล้วเราอาจจะเกิดความกลัวในหัวใจ แล้วไม่มีใครที่อยากจะอ่านพระคัมภีร์วิวรณ์เพราะไม่อยากจะมันมันดูแล้วโหดร้ายเหลือเกินผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับ พระเยซูพระองค์ทรงพระเมตตามากๆและพระองค์ใช้คำอุปมาต่อไปนี้ ที่จะเป็นคำอุปมาที่แสดงถึงความเมตตาของพระองค์ พระองค์บอกว่าให้ไปดูที่ต้นมะเดื่อ เวลากิ่งก้านของมันแตกหน่อเนี่ย เรารู้แล้วว่า มันจะมาถึงฤดูของมัน แล้วเวลาที่เราอ่านพวกคำอุปมาต้นมะเดื่อไปเนี่ยนะผมบอกให้หลายครั้งเราก็ไม่เข้าใจเพราะเราก็ไม่ใช่ชาวยิวแล้วผมก็ไม่รู้ว่าต้นมะเดื่อเป็นเป็นยังไงแต่พอไปนั่งศึกษาเอาจริงๆแล้วผมอยากให้พี่น้องได้ลองศึกษา สิ่งของที่อยู่ในพระคัมภีร์เนี่ยแล้วศึกษาเอาจริงๆเลยต้นมะเดื่อในความ รู้ของชาวยิวในความรู้ของเกษตรกรเขาบอกว่า เวลาที่เขาเห็นต้นมะเดื่อแตกหน่อแตกใบของมันคนยิวทั่วไปเกษตรกรทั่วไป ก็จะรู้ว่าฤดูร้อน มันใกล้เข้ามาอีกไม่กี่เดือนแล้วคือเป็นสัญญาณหรือเป็นสัญลักษณ์ที่จะบ่งบอกว่า สิ่งสำคัญกำลังจะมา และพระเยซูก็เปรียบเทียบบอกว่า และพระเยซูกำลังสอนเราคุณและผมไม่ใช่แค่สาวกของพระองค์เมื่อ สองพัน ปีที่แล้วพระองค์กำลังสอนเราในเช้านี้บอกว่า ให้เราดูที่สัญญาณ ให้เราดูที่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลก แต่อย่าให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านั้นเพราะอะไร เพราะสัญญาณเหล่านั้นกำลังพูดถึงสิ่งที่สำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้น ตอนนี้โรคระบาดที่เกิดขึ้นทั่วโลก ตอนนี้มีสัญญาณเยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้นมีหลายบริษัทที่ยุโรปเขาฝังชิปลงไปในพนักงานของเขาแล้วและการฝังชิปก็กลายเป็นเรื่องธรรมดาเกิดขึ้นในสัตว์แล้ว โอ้ทุกอย่างกำลังจะมาถึง one world order แล้วก็ค่าเงินสกุลกำลังจะรวมกันให้เป็นหนึ่งแล้ว ผมน่ะเห็นสัญญาณเหล่านี้เกิดขึ้นแต่นั่นคือไม่ใช่เรื่องที่สำคัญไม่ต้องไม่ต้องมานั่งวิเคราะห์ สิ่งที่สำคัญคือพระเยซูบอกว่าฟังดีๆ สิ่งสำคัญที่ตามมาคือบุตรมนุษย์กำลังจะกลับมา คือพระเยซูกำลังจะกลับมาแล้ว นั่นคือสิ่งที่คุณควรจะให้ความสำคัญ สิ่งที่เราทุกคนควรจะตั้งหน้าตั้งตารอ คำถามที่สำคัญไม่ใช่ว่าเฮ้ยกำลังเกิดอะไรขึ้น และสิ่งเหล่านี้หมายความว่ายังไง คำถามที่ควรจะเกิดขึ้นคือ เราควรจะรอคอยการกลับมาของพระองค์อย่างไร พระเยซูสอนให้สาวกเฝ้าดูและเฝ้าระวัง เวลาที่พระเยซูไปที่สวนเกสเสมเน และพระองค์กำลังอธิษฐาน และพระองค์เดินกลับมาและเห็นสาวกกำลังนอนผล็อยหลับอยู่พระเยซูพูดประโยคนี้บอกเป็นอย่างไรอ่ะพวกท่านเฝ้าระวังอยู่กับเราสักชั่วโมงหนึ่งไม่ได้เหรอ ท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังและอธิษฐาน เพื่อจะไม่ถูกทดลองจิตวิญญาณพร้อมแล้วก็จริงแต่กายยังอ่อนกำลังอยู่ Watch and pray การเฝ้าระวังนั้นพระเยซูพูดถึงเหมือนกับคนยามที่เฝ้าระวังตอนกลางคืนน่ะคือคอยดูว่าศัตรูจะมาเมื่อไหร่ ผมอยากจะบอกว่าเคยดูเรื่องไททานิกใช่ไหมฮะที่มีแจ็คกับโรสอะไททานิกและการตายของคนจำนวนมากจะไม่เกิดขึ้น เพราะถ้ามีคนคนหนึ่งที่เขาอยู่บนหอคอยบนเรือไททานิกแล้วเขาลืมเขาลืมดูไปว่ามีก้อนน้ำแข็งเขาหันไปคุยกับเพื่อนหรือเขาดูหรือไม่ได้ใช้กล้องดูแต่เขามองไม่เห็นเขาไม่ได้คอยเฝ้าระวังจริงๆไม่คอยสอดไฟส่องจริงๆว่ามีก้อนน้ำแข็งมหึมาที่อยู่ข้างหน้าเขาพระคัมภีร์กำลังบอกว่าฟังดีๆสัญญาณเหล่านี้เกิดขึ้นเพื่อที่จะบอกว่าพระองค์ใกล้เข้ามาแล้วเราควรจะใช้ชีวิตของเราทุกวันในชีวิตของเราเหมือนกับว่าพระองค์กำลังจะกลับเข้ามามีคู่สามีภรรยาที่เป็นมิชชันนารีที่ประเทศอินเดียที่ผมรู้จักดร.กอร์ดอน จังค์อยู่ที่นิวซีแลนด์ทุกคืนเขาจะเดินออกไปที่ชานหน้าบ้านของเขาแล้วมองขึ้นไปบนฟ้ากับภรรยาเขาแล้วเขาถามประโยคนี้ทุกคืน Is it tonight? มันใช่คืนนี้หรือเปล่าที่พระองค์จะกลับมามันใช่คืนนี้หรือเปล่าแล้วเขาใช้ชีวิตของเขาแบบนั้นจริงๆโอ้โหมันสะท้อนให้เห็นถึงบางทีที่เราละเลยแล้วเราหลงลืมไปแล้วเราก็ชากับสัญญาณเหล่านี้แต่ขอพระเจ้าทรงปรับทัศนคติของเราให้เราคอยเฝ้าระวังจริงๆเพราะเราไม่รู้เลยว่าพระองค์จะกลับมาคืนนี้หรือเปล่าขอพระเจ้าทรงปลุกเราให้ตื่นและให้เราคอยเฝ้าดูสัญญาณเหล่านี้ครับให้เราร่วมใจในอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้าขออย่าให้ข้าพระองค์มัวแต่หลับขออย่าให้ข้าพระองค์มัวแต่หลงละเลงขออย่าให้ข้าพระองค์มัวแต่ คอยลุ่มหลงไปกับ สิ่งที่ทำให้ ข้าพระองค์นั้น entertain ชีวิตของข้าพระองค์หรือข้าพระองค์ต้องวิ่งหา จนข้าพระองค์ลืมว่า พระองค์ใกล้จะกลับเข้ามาแล้วจริงๆสัญญาณเหล่านี้ยิ่งเพิ่มมากขึ้นยิ่งรุนแรงขึ้นข้าพระองค์รู้ว่าอีกไม่ช้า ขอที่ข้าพระองค์นั้นจะเตรียมตัวคอยเฝ้าและคอยระวัง ขอที่ข้าพระองค์จะคอยทำตามน้ำพระทัยของพระองค์จริงๆเกลือกว่าพระองค์จะกลับมาในคืนนี้เลย ข้าพระองค์อธิษฐาน ขอพระองค์ทรงปรับเปลี่ยนทัศนคติของข้าพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ฝากทุกท่านนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์ใน Facebook แล้วก็ใน YouTube ช่องของ cgntv ด้วยนะครับเพราะว่าทุกกดไลค์ทุกกดแชร์คุณไม่รู้เลยว่าอาจจะนำความรอดมาสู่พี่น้องของคุณอีกคนหนึ่งก็ได้นะครับคอมเมนต์ด้วยนะฮะอยากจะให้เราพูดเรื่องอะไรอยากจะได้พระวจนะคำตอนไหนหรือว่าได้รับแรงบันดาลใจหรือคำหนุนใจหรือมีคำถามอะไรนะฮะช่วยคอมเมนต์เข้ามาเพราะว่าเราอยากจะอ่านความคิดเห็นของท่านจริงๆแล้วก็มันมีค่าสำหรับผมแล้วก็หวังว่าทางทีมงานจะ capture ส่งมาให้ผมอ่านเป็นการส่วนตัวเลยนะครับยังไงก็ฝากช่อง ซี จี เอ็น ไว้ในอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ